ช่องทางติดต่อตุ๊กตุ๊ก family เฟซบุ๊ก ไลน์ เบอร์โทร อ๋อ เอาคือแรกหน่อยเลยครับ เอามาใส่ก่อนบ่
เงินเราอยู่นั่งใส่บ่
โอ้ครับ
ใส่มันนี่มันจะห้าพัน
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ ตลาดเซโปนนะครับ บรรยากาศ ตลาด เย็นเซโปนนะครับ เป้าหมายของเราก็คือ ไปไหนครับไหวบ่ สู้อยู่บ่ครับ
ไม่เราไปนี่เราก็ถ้าจะไปกินเบียร์ไปคุยงานมันไม่มันไม่จบ
เออนั่นแหละตอนนั้น เรา
ตอนนี้ก็มา ถึงทางแยกไอ้เมืองนอกละ
เอาใช้มันเป็นอะไรกัน
โอ้ เลาะตลาด โลละจักแสน โลหกสิบ
เออลงสิ
โลหกสิบห้าบ่ถึงแสน โอ้โห โอ้
บ่ เอาสามกิโล
อ่าตาปุ่น
ตายแล้วไปฝากเขาก็ที่เป็นเงินกับนี่ครับ
อ๋อ ปุ่นอ่ะ โลน อันนี้เขาเอิ้นแยกหยังครับนี่ เมืองหยังนี่
ตลาด ตลาดบ้านดง
ตลาดบ้านดง โอ้แยกบ้านดง
ไม่ตลาดบ้านดงบอกเลย
ครับผมตลาดบ้านดงแล้วครับ
โปรโมทได้แต่ว่าอย่าเพิ่งปล่อย
อ๋อ พูดนะ โอ้ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงโป๊ะแล้วครับ อืม พี่ <coughs> โอ้ หาหยังแล้วนี่ เอา หาหยังนี่ สบายดี หาหยัง ได้หยังนี่ อ่ะเอาว่าขนม นี่บ้านยังนี่
มันมันอะไรนำ
อะ บ้านยังก่อ
มันตังอะไรนำ
อืมเดี๋ยวเขาจะข้ามโปไปพูดบ่ ได้บ่ปลา
บ่ได้
เออเออเออเดี๋ยวเอาขนมเด้อ
เออ
โอ้ ประสบการณ์ เอาเรือขึ้นโป๊ะครั้งแรกนะครับนี่ เอาอะไรนะ เอารถขึ้นโป๊ะ เอารถขึ้นโป๊ะครั้งแรกนะครับ ค่าขามเท่าไหร่นี่
ฮะ
ค่าขามคนขั้นละเท่าไหร่
แสนหนึ่ง
ขั้นละแสน
แม่น
ครับนี่นี่บ้านยังนี่
ตังอะไรนะ
บ้านอะไรน้ำ
แม่
อืม นี่เอา ขั้นละแสนนะครับนี่ ก็ประมาณร้อยห้าสิบบาท
ดีอยู่เนาะได้ นี่มันก็ มีรัดมีอะไรให้เรียบร้อยดีนึกว่าไหลออก
อ๋อ อืม มาแล้ว ป๋ามาแล้วครับ โอ้โห หนุ่มไทยใจสู้จริงๆ
นี่ ผมไปหา ไปนอนอยู่บ้านผมด้วยนะ
ครับ
ไปนอนไปให้อยู่กับผม
เอา
ก็ถึงว่านะครับ
โอ้โอ้โอ้เดี๋ยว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 นี่นี่เอานี่ออกหน่อย
ไม่ไม่ไม่หัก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 มาด้านนี้หักมาด้านนี้
เออ เออ
ไม่โดนไม่โดนไปเบียดขวามากไปหักหักหักมานี่ หักหักมานี่ คุยกันตกหักหักมานี่ทางนี้
โอ้ เอาบ่มาเอาขนมนี่
เออทางนี้ห่าง
เอาบ่ขนม อ่ะ
ทางนี้ห่างเยอะทางนี้ห่างเยอะ
มาเอาขนมนี่เอา
ถอยไปอีกถอยไปอีกทำไมขับไม่ดูถนนเออจะตกแล้วน่ะ
อ่าอ่าอ่า
ถอยถอยไปก่อนถอยไปก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวจะเพิ่งหักถอยถอย
โอ้ ได้บ่ปลา อ่ะเดี๋ยวเด้อ นั่น โอ้ โอ้โอ้
พ่อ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 โอ้ยข้างคน
อื ม ตอนนี้เราก็กำลังเอาเรือเอาเอาเรือมารับรถข้ามนะครับ ที่โป๊ะ โป๊ะบ้านหยังกับเขาเอิ้นนี่
บ้านบ้านตังอะไรนะ
บ้านต่างไรน้ำ
แม่
พอพอพอลงนี่เนี่ย
อืม เมืองหยัง
ตอนนี้หักตอนที่ผมไป
เมืองน้อง
เมืองนองเนาะครับเนาะ
อยู่นั่นแล้ว เราออกไปเลยหักหักมาอีกนิดนึง
นี่ นี่อยู่ในเขตเมืองนองเด้อครับนี่
สองนิ้วก็ออกเลย
อยู่ไสคือว่าจะสร้างสะพานหม่องใด ได้สร้างอยู่บ่มีอยู่บ่
ใช่
สะพานเมืองนอง สะพาน
จัก บ่ฮู้
อืม โอ้
ร้อยกว่าจะอย่าไปอยากให้มันสร้างเลยมันจะมาหากินไม่ได้ไง
อ่า
ใช่ไหมล่ะ
ใช่
ก็โอเคนะ แสนแสนหนึ่งก็โอเคนะเพราะว่า
แสน
น้องเขาก็พยายาม
อืม
แล้วเรารถมา ก็ยัง
มีอะไรจะได้เบรกไว้นั่นแหละมีอะไรจะได้เบรกไว้
ตอนนี้ก็หมุนรถอยู่ โอ้ ครั้งแรก
อ้าว ถ้าคนไม่รู้นึกว่าไม่มาเนี่ยยืนอยู่ที่ไหนมาก็จะถึง
ยังไม่เคยเลยนะนี่ ยังไม่เคยได้ข้ามเลยครั้งแรกนะที่ข้ามมานี่นี่
แรก
ไปเนาะ
จักทุ่มจัง จักโมงจังไอ้ปิด
ประมาณสี่โมง
สี่โมง
เปลี่ยนผู้ใหม่อีก
โอ้แสดงว่า
โอ้คือคือตัวนี้จะเดินทั้งคืนใช่ไหม
เออ
เดินทั้งคืนแต่เขาจะเปลี่ยนกันใช่ไหมเขามีกะ
เปลี่ยนกัน
เออแต่ยังดี
เขาเขาเป็นกะพี่ อ่าดีแล้ว ก็ยังไงถ้ามีกะไหนมีโชคก็มีโชคใหญ่เลยนะนี่ <laughs> กะไม่มีทั้งคืนก็อาจจะไม่มีแต่ได้มอเตอร์ไซค์เนาะ
มีคนมาเรื่อยๆนะ
เออ
โอ
การทำก็ต้องรู้เนาะ
้
เออถ้าไม่รู้มันก็อย่างว่า
อาบน้ำปลาหลายบ่อยู่นี่
บ่
บ่มีบ่ค่อยมีปลาบ่
บ่ได้หลาย ปลาน้อย
อืม บ่ แต่ว่าน้ำบ่แห้งแม่นบ่นี่
แล้วใส่มอง
น้ำมีตลอด
มีตลอด
น้ำบ่แห้งอืม
บ่ได้แห้งน้ำนี่
โอ้ หาหลบเด้อหลบเด้อ โอ้
อาบน้ำกัน
อ่า
ถ่ายทั้งรถแล้วเดี๋ยวถ่ายมาของผม
โอ้ ครับ เป็นไงครับฮอดใกล้ฮอดจุดหมายแล้วเนาะ ใก<laughs> ล้ใกล้สมหวังแล้วครับ ป่าเฮา ตอนนี้เอาเรือ นั่งพักกินข้าวซะก่อนเอาเอารถขึ้นเรือขามมาฟังเรียบร้อยแล้วครับ โดบพลังซะก่อนเพิ่มกำลังใจซะก่อน <laughs> โอ้ใจสู่อีหลี คักคัก มีโอกาสได้มาสัมผัสประสบการณ์ เพิ่นครับ
ถ้าถ้าถ้าเฮือ
ถ้าผู้นี้สำเร็จผมก็จะ
ถ้าเฮือเมืองนองใช่ไหม
เอาเป็นไอดอลนำได้ครับดิ <laughs> อืมดูนะ
แต่อย่าเพิ่งปล่อยคลิปนะเอาให้เรียบร้อยก่อนค่อยปล่อย
มันเป็นธรรมดาเนี่ย ครับ
ปล่อยเพื่อพวก
โอ้คือไปไกลเลยทางบุญอ่ะ ไปไสบุญอ่ะ ฮะ
ไปอัน ไปเอามันหันเด้
โอ
เซหันกลางเซหัน
้ โอ้ไปใส่เอามัน โอ้ยบ้านก็ข้ามไปบุญเลย
บ่ไปเอามันอยู่สวนนี่เด้
อืม
เสียทางรถ
งั้นบ่มีทางรถไปนี่บ่
บ่แม่แม่น
ป๊าด นึกว่าข้ามไปบุญ โอ้ ไปบริการได้ทุกทีเลยที่เสินล่องเรือนี่
แม่น
อืม ครับประสบการณ์เอาไอ้ เรือเอารถขึ้นโป๊ะครั้งแรก
ที่เราได้
โอ้
เราไม่ต้องเสียเงินเสียทองใส่ยาง
โอ้ วาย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  คือบ่มีล้อมีเบรกแล้วดิ โอ้โอ้โอ้ โอ้เก่งตัวนี้ อืมมืออาชีพแล้วไปไสนี่ผู้บ่าวนี่ ไปไสกันนี่
เอาไปลิ้น
เล่นน้ำบ่
แม่
โอ้น้ำเย็นดีเด้เนาะ
เย็น
เฮ้ยน้ำใสน่าอาบมากเลย ถังเถิงก็
ไอ้
ไปตักอาบที่นั่นแล้วก็มา
ชนเผ่าตะโอยนี่เขาเจ้าว่าไอ้ หยอกได้บายได้มันแม่นอีหลีอยู่บ่
เร่งโอ้
แม่น
มันเป็นจังใดหยอกได้บายได้นี่คือจังใด
พาไปไหนเรา
บ่แปลว่าเฮาแบบ
มากินข้าว
นิสัยเฮาแบบเฮาลิ้นแบบ ม่วนๆธรรมดานะการลิ้นได้
อ๋อหยอกเล่นกันแต่ว่าบ่ได้ไปจับล่วงเกินอีหยังเขาหลาย
เออ บ่ก็จับธรรมดาได้บ่เป็นหยังนะเออ
เออจับแขนจับ แก้มจับหยังจังซี่บ่
ได้นั่นน่ะแก
อืม
แต่ว่าให้แบบว่าลิ้น ลิ้นสะลิ้นสายตัวที่ตัวแดนเขาบ่ให้คือกันนั่นน่ะ
อืม อืมก็ผีผีเนาะ
เออ
อืม
<laughs>
บ้านนี้ไอ้ บ้านถ้าแม่นถูกใจกันแล้วนี่จังล่มจังจีบกันแต่งจังแต่งกัน
แม่น
อืมเจ้าตอนแรกไปจีบสาวก็หยอกบายได้คือกันบ่
โอ้ยจังว่าแล้ว <laughs> ยอมได้เล่นได้แล้วเขาเออ
โอ้ แต่ว่าบ้านนี้
ไม่เขาบอก
ถ้าแม่นผู้สาวไอ้ บ่มักเฮาน่ะเขาจะให้เฮาบายบ่
มันก็คือกันหั่นแหละแบบว่าคันเขา หาลิ้นเขาบ่มักก็บ่เป็นหยัง
อืมเฮาก็ไปหาไอ้ไปไปไปหยอกผู้ไอ้ที่เขามักเฮาเฮามักเขาจังซี่บ่
สบาย แม่น
โอ
ว่าเฮาเลือกเอาเลือก
้
ผู้สาวตัวใดมา เฮาติดใจอยากมักก็ลิ้นได้บ่เป็นหยัง
อืม
แค่นั้นนะคัน
พ่อแม่เขาเจ้าก็บ่ว่า
บ่ว่า
อืม นี่เราอยากไปเห็นประเพณีนี่จังซี่ล่ะดิว่าเป็นจังใด
<laughs> เออ
เขาชวนมาเขาจะมามาหยอกกันนี่เขาจะหยอกกันตอนแรกหรือตอนตอนแรกหรือตอนกลางวัน
ตอนแลงหั้นแหละไปเล่นเขาเออ
บ่ ช่วงค่ำๆนี่บ่อาบน้ำแล้วกินข้าวกินน้ำแล้วนี่บ่
เสร็จ แม่น ก็ไปเล่น
อืม
แล้วไปเล่นไปสวนหรือว่ากลางเว็นก็ได้เล่นแบบว่าเล่นเฮากินแบบว่าข้าวนอกขนมบ่ให้เขากินหั้น
โอ้ โอ้
เล่นธรรมดาแบบเฮาเล่นอยู่ในเรือนเลยสำบายหั้น
โอ้แต่
พ่อแม่เราอยู่นำเลยหั้น
อืม
นั่น
มันถ้าถูกใจกันก็จังแต่งกันอีกเทื่อนึง
แม่น
อืม โอ้ดีเนาะ
<laughs>
แต่ว่าส่วนมากก็ผู้สาวหลายบ่ล่ะเดี๋ยวนี้นะมาหลายแล้วบ่ผู้สาวมาจะทำงานหลายแล้วบ่
มาหลายแล้ว
อืม
ยังได้ประมาณสิบปลายคนได้ยังอยู่ในบ้าน
โอ้
ได้ได้แล้วพิษยังไงได้แล้ว
อืม
เออหลายแล้ว <laughs> เกินเลยเนาะสามสี่ชั่วโมงอยู่
อ๋อ
สี่คน
เอารถเอาเรือข้ามฟากเอารถข้ามฟากนี่มีสี่คน
แม่น
เช่าสี่ชั่วโมงแบ่งคนละสองบ่
แม่น
อืมมื้อหนึ่งได้ประมาณเท่าใดแบ่งกันแล้วนี่
เอาแบบเขาแบ่งครับแบบ
ได้คนละเพราะไอ้ห้าแสนบ่
บ่แบ่งตอนนั้นแบ่งเขารวมเลย
โอ้
เขารวมเงินเขารวมหมดบ้าน
รวมเลย โอ
แต่นั้น้ข้ามข้ามแบบว่าเขาอันนั้นเขาเฮ็ดแพในแพเพื่อในเพื่อหมดบ้านหมดบ้านรวมหมดบ้าน
แพ้บ้าน บ้านพวกเจ้ามาเป็นคนไอ้ทำงานนี่บ่ได้เงินซะบ่
ก็ได้เงินมีแต่แบ่งสุดท้ายมันแบ่ง
โอ้สุดท้ายเดือนเดือนละเทื่อบ่แบ่ง
นั้น สองเดือนสามเดือน
โอ้
แบ่งมันสำนันเลย
อืมก็ถือว่าเป็นเรือข้ามฟากบริการเนาะ
แม่
ชาวบ้าน
มีแต่บ้านเฮาได้เฮ็ดเฮ็ดแบบนี้บ้านอื่น
โอ้ โอ้ บ้านอื่นบ่มี
บ่มีมันตางบ้านอื่น
อืมอันนี้สามัคคีกันดีเนาะ
ขนาดนี้ แม่
เรือข้ามแล้วครับไอ้รถจักรหาพันนี่บ่ครับผู้ลูกนี่บ่ที่ว่าไอ้มีเผากินคนนะครับ
อ่านี่แหละ
เดี๋ยวจะลองไปถามไอ้อาจารย์ข้ามมันเบิ่ง
แล้วมันเขาบอกว่าเป็นอะไร
เพิ่นจะว่าจังใด ป๊าดป่านนี้ยังบ่ทันได้ฮอดอยู่ครับบ้านใดก็ซื้อบ้านอาจารย์ข้ามมันนะครับซื้อบ้านเพิ่นน่ะ
บ่หูกัน
พูดน่ะลึกลับครับผม
เขาลึกลับเลยเขาลึกลับ
เผ่าชนเผ่าตะโอยครับเผ่าพูดน่ะป่านนี้ยังบ่ทันได้ฮอดอยู่ข้ามน้ำข้ามทะเลมา
ยกดีๆนะไม่ใช่อันนี้ตกไปอยู่นู่นนะรถนะ
อุ้ยมันขึ้นอะไรไม่รู้
ยกรถไว้ดีๆจะมันไหลลงให้เนี่ยมันอยู่ที่
เอ๊ะ โอ้ยผิดแล้วนี่นี่อันนี้นี่กดนี่นี่
ทีหลังมาต้องเอาของมาเยอะ
ครับครับครับ มามามาเยอะๆแล้วครับ
นี่ครับ
ใช่ผมก็ไม่เคยมา
ตอนนี้มาฮอนนะครับสบายดีครับอาจารย์
ครับ ครับครับครับสบายดีครับครับ
อาจารย์ข้ามมันครับผม
อาจารย์ขมันครับ
บ้านยังก็ครับนี่
บ้านปอน้องครับ
บ้านปอนอ
ครับครับครับ
ครับผมโอ้ยมันบรรยากาศแบบบ้านๆ
บ้านบ้านเบิดดั้งเดิมนะครับ
โอ้คนนะมาพี่น้องขึ้นหลายเลยครับนี่
เออหลายหลายพี่น้องหลาย
ป้าดลูกหลานพี่น้อง
ลูกหลานหลายนะครับ
หลายครับ
อ่าหลายหลายครับหลายหลายเลยครับ
คุณนะ โอ้
อ่า
คุณนะครับบรรยากาศบ้านเพิ่นหาเบิ่งบ่ได้เด้ออยู่บ้านเฮาพี่นะคุณนะป้าด
เอาถ่าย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 ลูกเออเออนั่นเด้อเออนั่นเด้ออ่า
มีหยังละแจกเพิ่นเฮา
อ่าเขามวนเชิญเจ้าได้
โอ
เขาม้วนเชิญเจ้ามาได้
ย มีแต่คนใจดีๆเนาะ
เออใจดีดี
หัวเราะเป็นมิตร
แมน
เออคุณนะ
อ่า อืม
อืม สมกลุ่มคามาอีหลีมาไก่ครับ
แมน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 ครับครับ
ขามเรือขามนี่มาได้ครับนี่
แมนแมนครับครับครับ
นี่นี่เพิ่นมาพันกิโล
นี่ชนบทชนบทตัวจริงแล้วครับ
พันกิโลนี่นี่เพิ่นมาจากเชียงรายได้นี่
พันพัน พันกิโลเลยครับ
พันกิโลนี่นี่
แมนแมนแมนครับแมนแมน
เพิ่น
สามร้อยโอ
ประมาณพันสาม้ร้อยกิโล
พันสามร้อยกว่ากิโลนะครับ
บ่แม่นไกลแต่ค่าน้ำมันก็เบิดห้าพันละเพิ่นว่า
แมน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 ครับครับครับ
เติมน้ำมันเบิดห้าพันเอาพักผ่อนก่อนนะครับผมจึงมาทักทายกันครับผมสวัสดีครับ
แมน ครับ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 
อืม โอ้ ต้มปลาได้ครับนี่ โอ้ ต้มปลาจักโตเลยนี่
ตัวเดียว
บอกพ่อกันอยู่บอกคือบอกจักสองโลด คนหลายเด้ เออสองโลด เต็มหม้อโลด พวกเจ้าก็บ่ทันกินบ่แม่นบ่
ฮะ
พวกเจ้ากินข้าวแล้วบ่
ยัง
นั่นแหละเอาสองโตโลด ครับ เงียนครัวไป มักน้ำน้ำเต้าเอาไปเฮ็ดหยังแล้วนี่
กิน
บ่ อ๋อ โอ้ตักน้ำใส่กินเอาไปให้บ่ เอาไปให้ อ๋อ อืม
คุณบอกตรงๆผมเลย
นี่ มาฮอดบ้านเพิ่นมีไอ้บักโม่บักม่วงมาตอน
โอ้ยมาแต่ไทยล่ะครับ
ครับ <laughs> นี่
บ่ได้แม่นมาที่นี่แล้วครับ
นี่พ่อบ้านอีกผู้นึงนี่ผู้นี้เป็นพ่อบ้านเนาะครับผม
ครับ
พ่อบ้านอีกผู้นึงเป็นอะไรครับนี่
โอ้ย
เป็นผู้ช่วยป่ะ
ผู้ช่วย
ผู้ช่วยครับผม
อ้าวผมพูดเล่นนะนี่ผม
ยังยังมีหนุ่มๆอยู่เนาะ
เอาตามผมไม่ได้นะ
นี่อาจารย์
ผู้ช่วย
อาจารย์ครับคือรอเลยครับนี่
อะรอบ่ครับ
แม่นี่หลีบอกเขาจะว่าอายุหกสิบนะครับ
แม่นครับแม่นแม่น้
โอ ยป่านสี่สิบเนาะ
อ่า
ผมยังแพ้อยู่นี่ ผมสี่สิบหกยังแพ้
ผมกินหวานนมเด้ผมกินหวานนม
โอ้ครับผม
ผมกินหวานนม
เออยังยังวัยรุ่น
เพิ่นมีของดีหลีเนาะ
ยังยังวัยรุ่น
กินหวานนมเด้
ครับผม
ตัวตัวเล็ก
อืม
จะนมตลอดนะ
ด้วยแล้วก็
ครับ